การสาธารณูปโภคและการสื่อสาร ปฐมบทของการพัฒนาไฟฟ้าในแผ่นดินสยามประเทศ อาจจะนับตั้งแต่แสงไฟอันสว่างไสวณพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท ในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2427 นับแต่นั้นกิจการไฟฟ้าไทยก็ได้พัฒนาจนเจริญรุ่งเรืองขึ้นตามลำดับ จนเกิดโรงไฟฟ้าแห่งแรกในพระนคร ดำเนินการโดยบริษัทการไฟฟ้ากรุงเทพซึ่งเป็นบริษัทไฟฟ้าต่างชาติ โดยเช่าที่บางส่วนของวัดเลียบหรือวัดราชบูรณะสร้างอาคารที่ทำการ จึงเรียกชื่อว่าโรงไฟฟ้าวัดเลียบ นับเป็นก้าวสำคัญของการบุกเบิกกิจการไฟฟ้า ซึ่งเป็นระบบสาธารณูปโภคหลักที่ช่วยอำนวยความสะดวกสบาย ส่งเสริมคุณภาพชีวิตชาวสยาม ให้ทัดเทียมนานาอารยประเทศ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำริให้วางระบบด้านสาธารณูปโภคทุกด้าน ในด้านน้ำทรงตระหนักว่าราษฎรนิยมบริโภคน้ำฝน เมื่อถึงช่วงหน้าแล้งก็อาศัยกินน้ำท่ากันเป็นส่วนใหญ่ จึงทำให้เป็นโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร และเมื่อคราวเกิดอหิวาตกโรคระบาด ประชาชนเสียชีวิตกันเป็นจำนวนมาก ในปีพุทธศักราช 2447 จึงทรงโปรดให้ทดลองขุดบ่อบาดาลเพื่อนำน้ำขึ้นมาใช้ โดยขุดในกรุงเทพ 20 บ่อ และในหัวเมืองต่างๆ เช่น พระประถม ท่าจีน โคราช และนครศรีธรรมราช ในปลายรัชกาลทรงมีพระราชดำริให้ขุดคลองประปา เชื่อมต่อเพื่อส่งน้ำจากคลองเชียงราก แขวงเมืองปทุมธานี ซึ่งเป็นเขตพ้นน้ำเค็มเข้าสู่คลองประปา นับเป็นการวางรากฐานระบบน้ำประปาเพื่อคุณภาพชีวิตอาณาราษฎร ซึ่งได้ใช้มาจวบจนถึงปัจจุบัน การพัฒนาระบบสาธารณูปโภคที่สำคัญอีกประการหนึ่ง ทั้งเป็นการส่งเสริมความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจ การปกป้องความมั่นคงของราชอาณาจักร คือการวางระบบการสื่อสารเชื่อมโยงแผ่นดินสยาม เริ่มตั้งแต่การโทรเลข ทรงโปรดให้มีขึ้นครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช 2412 เพื่อเชื่อมการติดต่อระหว่างพระนครกับสมุทรปราการเมืองหน้าด่านทางทะเล ต่อมาได้ขยายไปยังหัวเมืองสำคัญทั่วประเทศ จนถึงสามารถสื่อสารกับต่างประเทศได้อย่างกว้างขวางสะดวกรวดเร็ว ทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งกิจการโทรศัพท์ขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2422 และจัดตั้งกิจการไปรษณีย์ในพุทธศักราช 2426 ออกสแตมป์ชุดแรกเรียกว่าชุดโสรสเมื่อเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2426 ต่อมาในพุทธศักราช 2441 ทรงมีพระราชดำริให้รวมกิจการโทรเลขโทรศัพท์และไปรษณีย์เข้าด้วยกัน เรียกว่ากรมไปรษณีย์โทรเลข ความสะดวกรวดเร็วในการสื่อสารทำให้การรับส่งข่าวสารจากหัวเมืองต่างๆสามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้ส่วนกลางสามารถรับรู้และรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างทันท่วงที นับเป็นเครื่องมือสำคัญในการป้องกันและรักษาอธิปไตยของสยามประเทศ ที่พระองค์ได้ทรงวางไว้อย่างชาญฉลาดยิ่ง การสาธารณูปโภคและการสื่อสารที่ทรงโปรดให้จัดตั้งขึ้นเมื่อร้อยกว่าปีที่ผ่านมา ไม่เพียงเป็นแสงสว่างแห่งความสุขที่ส่องนำบ้านเมืองให้รุ่งเรืองก้าวหน้า แต่ยังช่วยป้องกันรักษาพระราชอาณาจักรให้มั่นคงสถาพรตราบจนถึงปัจจุบัน นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ตราตรึงในแผ่นดินสยามอย่างมิรู้ลืมเลือน